สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Coin Master กันอีกแล้วนะครับ กับ อี พี ที่สี่ นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะมาแจกการ์ดนะครับในเกม Coin Master กันนะครับ ทั้งหมด หก Collection นะครับ นี่ ก็จะมี Collection สัตว์เลี้ยงนะครับ รูปปั้น สัตว์ป่า สิ่งของ อสุรกาย แล้วก็ขนมหวานนะครับ ผมแจกทุกใบนะครับที่มียกเว้นการ์ดทองนะครับ มันแจกไม่ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดติดตามเพจ AP Thailand นะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะครับ ให้เพื่อนๆมาคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับ เม้นชื่อการ์ดที่อยากจะได้แล้วก็แปะลิงก์ตัวละครของเพื่อนๆไว้ได้เลยนะครับ เหมือนตัวอย่างด้านล่างนะครับ ที่ผมจะขึ้นไว้ให้นะ ข้อที่สามนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ สำหรับใบนั้นการ์ดใบนั้นๆนะครับ ผมแจกทุกใบนะครับที่ผมโชว์นะครับ จนกว่าการ์ดจะหมดนะครับ ข้อที่สามนะครับ ผมขอสงวนสิทธิ์ในการแจกการ์ดนะครับ คนละไม่เกินสองใบนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่ยังดูไม่ทันนะครับ ผมจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าผมมาแจกการ์ดอะไรบ้างนะครับ ทั้งหมดหก คอลเลกชันนะครับ คอลเลกชันแรกนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็การ์ดก็จะมีตามนี้เลยนะครับ คอลเลกชันที่สองนะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ คอลเลกชันที่สาม สัตว์ป่านะครับ คอลเลกชันที่สี่ สิ่งของนะครับ คอลเลกชันที่ห้า อสุรกายนะครับ คอลเลกชันที่หกนะครับ ขนมหวานนะครับ ก็เพื่อนๆอยากได้การ์ดไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ ส่วนคอลเลกชันอื่นๆนะครับ ผมจะแจกแน่นอนนะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับ วิบวับไวกิ้งรถซิ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะแจกแน่นอนนะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่สนใจอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ